วันนี้ก็ของมาส่งนะครับ เป็นจากเว็บไซต์ AliExpress ของแจ็คหมาครับผม มาส่งไวเหมือนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่า อันนี้เป็น ตัวการ์ดจอ นี่ก็จะมีรีโมททีวีให้ครับผม แล้วก็ตัว การ์ดทีวีนะครับ สำหรับ งาน DIY มีปุ่มพวก ปุ่ม power TV AV เมนู volume ปุ่มเปลี่ยนช่อง Channel บวกลบ แล้วก็ตัวสำหรับยิงสัญญาณ ตัวเสียบเข้า แล้วก็ดูตัวการ์ด นี่เลย มีพอร์ต USB นะครับ แล้วก็ต่อทีวี ใส่แจ็คต่อทีวี USB ตัว หูฟัง ตัว ออกจอภาพ ช่อง HDMI ช่อง ของคอมพิวเตอร์ แล้วก็ตัวชาร์จ ตัวไฟเข้าอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อกับ นี่ครับ จอโน้ตบุ๊ก อันเก่าที่แกะออกมา เวลาเราไปเลือก ตัว การ์ดจอทีวีนะครับผมเราก็ดูที่ตัวนี้ LP 140 WHC TLC1 ประมาณนี้ครับ แล้วก็เวลาเราเลือกเราก็ เข้าที่เว็บไซต์ AliExpress ครับ แล้วก็ ดูรุ่นให้ตรงกันนะครับเมื่อกี้นี้ นะครับผมที่ผมบอกว่า LP 140 WHC TLC1 ครับผม ประมาณนี้ มีจัดส่งให้ฟรีด้วยโอเค แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปที่เราจะต้องมี ก็ต้องเป็นตัวไฟเลี้ยง ตัวนี้นะครับผม เราจะต้องมีไฟเลี้ยง ให้กับตัวบอร์ด โดยที่ ผมก็ไปซื้อนี้จาก Shopee เป็นสายข้างหนึ่งเป็น USB แล้วก็เป็นตัวแจ็ค เสียบเข้าไปนะครับผม เป็นตัวนี้ครับ ที่ผมซื้อเป็นตัว 5.5 มิลนะครับผม 35 บาท ชิ้นต่อไปก็คือตัวที่จะทำให้ออกจอโน้ตบุ๊กตัวเก่านะครับ ก็คือเราใช้ แบบ HDMI ครับผม ก็เป็น HDMI สองข้างเลย เสียบเข้าบอร์ด อีกด้านหนึ่งก็เสียบเข้าโน้ตบุ๊ก นะครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับผม นี่ พิน เสียบเข้าไปครับ เรียบร้อย แล้วก็ สาย ให้ไฟเลี้ยง ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเป็นตัวนี้ครับผมเราก็เสียบเข้า กับ USB ของโน้ตบุ๊กไป แล้วก็จะมีไฟ แดงขึ้นครับผมเราก็กดเปิดที่ปุ่ม power นี้ เทสดูก่อน มีไฟเขียว สังเกตว่าหน้าจอลายเลย หน้าจอมันจะลาย จากนั้นเราก็เสียบ สาย HDMI ข้างหนึ่งเข้าไป และข้างหนึ่งก็ ไปเสียบกับ โน้ตบุ๊ก เสียบไปครับผม หน้าจอขึ้นมาแล้ว นี่หน้าจอขึ้นแล้วครับผม พอดีว่าผมไปสั่งตัวนี้มาครับสำหรับหนีบ ตัว หน้าจออีกอันหนึ่งให้มันอยู่ข้างๆกันอย่างนี้ครับ นี่โคตรเท่เลย เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ครับผม ก็เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะไปหนีบ โทรศัพท์แท็บเล็ตอะไรก็ได้ครับผม เราก็หนีบ ไปอย่างนี้แล้วเราก็ขันเลยครับผม เรียบร้อยครับผม ดู เนี่ย กลายเป็นจอที่2ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาลองเทสดีกว่าว่า มันจะใช้ได้ หรือเปล่าครับ เสียงออกปกติเลยครับผม นะครับ เรียบร้อยเรามีจอที่2แล้วครับผม ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ DIY นะครับ อาจจะมีจอข้างๆนี้อีกจอหนึ่งขึ้นมา ครับ ก็ยังไม่ได้ ติดเข้าไป ก็กลายเป็น3จอไปเลยครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม โอเค สวัสดีครับ